หน่อยทุกคนครับ
วางแผนไม่รอเลย
ดีมากน้อง
ไปเจอคนดี
ไปไปแล้ว
พี่พงษ์มีต่างสารกันบ่ ต่างสาร
เดี๋ยวน้องไอ้ go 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 hey husband you เอาเดี๋ยวน้อง นิดเดียวนิดเดียว
รอบแรก อะไรครับ ไปก่อนนี้ ไปก่อนก็ได้
หน่อย วันแรกของสัปดาห์หนักหน่อย
จะรอได้
เดี๋ยวพรุ่ง
พูดมาได้
ไม่ได้ไปกินแจ่วฮ้อนนะ
พี่ พี่ซื้อเสื้อ เสื้อชั้นในอ่ะ
อะไรนะ
เสื้อชั้นในตัวเล็กๆอ่ะ
อ๋อสีดำๆอ่ะ
ใช่
เดี๋ยวพี่ไปเบิกงบ
เขาจะให้หรือเปล่า
อะ ให้ไม่ให้อีกเรื่อง เฮ้ยไอเด็กคนนี้มาจากไหนวะ เฮ้ย เฮ้ย
พูดไม่ได้
ไอมอนวิ่งเยอะๆนะจะได้เก่งเหมือนผม เซนเตอร์วันนี้ผมจะเอาเป็น ไอมอน
ฝ่ายวิ่งช้าไหมล่ะ
เว้ย ไอมอนนะครับ คู่ไอทิว แบ็คแบ็คไซด์เอาเป็นไอต้น คลาสสิก ขวาเอาอองลี ตัวรับตัวรับวันนี้พี่ขอเลือกเป็นไอมอน
โค้ชมาวิ่งหน่อยดิไอ้สัตว์
ไอมอนเอ่อ
มึงไม่ดูนะ
พยายามเล่นกับเซนเตอร์เคาะบอล เซตโซนให้มันแตก ซ้ายขวา
ห้าแลนเขาจริงอ่ะ
บุกไม่ได้ก็คืนหลัง คืนหลังอย่างเดียว ห้าม turn
หาข่อยบ่เป็นหยังเลยอ่ะ
ตัวบน
รอบแรกโคตรดี
ตัวบนพี่ขอเอาเป็นไอ้บูม ตัวคลาสสิกประจำทีม
ตีหนึ่งตีหนึ่งตัวนี้
นะ
ตีหนึ่งตีหนึ่งว่ะก็ต้องทีบอกว่าไม่แรงตอนนี้มาเร็ว
ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งพี่ขอเลือกเป็นไอ้อิงนะ เมสซี่ยโส
หลอดบ่นี่เดี๋ยว อัน ก็ถึงอิงไอ้หลอดบ่นี่
<laughs> ปีขวา วันนี้เอาเป็นไอ้ฮาร์ด ฟ้าประทาน
ไม่รอดแล้ว
ตัวนี้ก็ตัวคลาสสิกเหมือนกัน ช้างคลาสสิก ซ้ายพี่เอาเป็นเอ่อพี่บอม หน้าเป้าสุรเชษฐ์ ยันแก๊ป เคาะบอลพยายามเคาะให้โซนแตกนะครับ
เดี๋ยวไม่ไม่เริ่มจากบิวก่อนครับบิวบิวบอลก่อน
เคาะ อ๋ออ๋อบิว เซนเตอร์ยืนกรอบสิบหกหลา กลางลงไปเอา ประตูเลือก choice เลย ให้ใคร
เปิดอะไรเปิดอะไร
กลางยืน body position ประตูเลือก สมมติว่าประตูเลือกออกขวา ให้เซนเตอร์พลิกมา ไม่มีใครพาขึ้น ดึง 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 เลือกเลย โอ้ย คืออีกตัวล่ะ
ไหน
หน้าสั่น